โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจตเลือกเอาเกมเวลาตี 2ตรงนะครับฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสสตราส์บูร์กอันดับ 15 จะเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกลียงอันดับ 7 ครับสตราส์บูร์กมีอยู่ 32 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 11 แพ้ 14 นะครับเกมล่าสุดบุกไปชนะแรงมา 2-0 ครับตัวหลักๆของสตราส์บูร์กชุดนี้ครับมีอิสมาเอลดูคูเร่ฮาบิบดิยาร่านะครับมอกองซันซองครับกองหน้าเป็นตัวเก่งนะครับฮาบิบดิยาโลพร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับโอลิมปิกลียง 50 แต้มจากการชนะ 14 เสมอ 8 แพ้ไป 10 เกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับมาร์เซมา 1-2 นะครับโลลองบลองครับก็เตรียมส่งผู้เล่นตัวหลักโกลองแตงโตริโซคุมตรงกลางนะครับแนวรุกก็มีเรยองเจอร์กี้มีเตียโกเมนเดสนะครับกองหน้าเป็นตัวเก่าครับอเล็กซานเดร์ลากาซัตพร้อมลงล่าตาข่ายเหมือนเดิมเกมแรกที่เจอกันสตราส์บูร์กเป็นฝ่ายบุกชนะ 2-1 เลยนะครับคู่นี้ก่อนเกมลียงบุกมาเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆลียงความหวังถึงตรงนี้ก็ลุ้นได้แค่ยูโรปาลีกนะครับในขณะที่สตราส์บูร์กหนีตกชั้นแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังมาดีจริงๆนะครับชนะมา2เกมติดผมว่ามันคมๆกันอยู่เหมือนกันนะครับสตราส์บูร์กไม่กลัวลียงเลยครับยิ่งเกมนี้เล่นในบ้านฟอร์มก็ชนะมา2เกมติดแถมยังต้องหนีตกชั้นเจอลียงที่ไปเสียทรงจากเกมแพ้มาร์เซมาครับพี่เจตมองว่าเกมแบบนี้วัดใจสตราส์บูร์กแม้ว่าอันดับเป็นรองเยอะแต่เล่นในบ้านแล้วหนีตกชั้นนะครับเกมนี้สตราส์บูร์กจะมีเซอร์ไพรส์ครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็ชนะให้เชียร์สตราส์บูร์กเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย